สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูน้ำยาป่าขาไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีเกลือนะคะใบมะกรูดฉีกพริกจินดาแดงต้นหอมซอยน้ำปลาร้า เนื้อปลานะคะตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เป็นเนื้อปลาทูหรือปลาชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ พริกแห้ง หอมแดงกระเทียมกระชายผงนัว เลือดก้อน ขาไก่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราจะมาต้มขาไก่กันก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะจากนั้นก็ใส่ขาไก่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มทิ้งไว้ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของเครื่องแกงนะคะ ใส่กระชายหอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ จากนั้นเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปปั่นนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ปั่นเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะจากนั้นใส่เครื่องที่ปั่นไว้ลงไปนะคะ ต่อไปก็ใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดฉีกกับพริกจินดาแดงลงไปค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำยาของเราก็เดือดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ค่ะตอนนี้ขาไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่นะคะต่อไปเราก็จะใส่ขาไก่ลงไปในหม้อน้ำยาของเราเลยนะคะ ค่ะที่เราต้องแยกขาไก่ต้มต่างหากนะคะเพราะว่าถ้าเราต้มไปในหม้อน้ำยาเลยจะทำให้น้ำยาของเราเสียเร็วนะคะบูดเร็วนะคะ ถ้าเราแยกต้มแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เลือดก้อนลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำยาของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำยาป่าขาไก่ของเรานะคะ หอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเสิร์ฟคู่กับเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักเคียงต่างๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้ำยาป่าขาไก่ของเรานะคะ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักเคียงต่างๆนะคะ มีถั่วงอกนะคะ ผักกระถินนะคะ ต้นหอมซอย ผักชีลาว ใบแมงลัก ผักชะอมนะคะ แล้วก็กระเฉดน้ำนะคะ ผักนี้เราก็สามารถดัดแปลงหรือว่าเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ